มาโบนัสมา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 
คนพังพังคนพัง
เออ
บนไหนโวย
เฮ้ย
กำลัง
หัวกูเนี่ยนะ
เอา แป้นกูเป็นเหี้ยเลยเนี่ยเอา
อยู่เนี่ย เห็นกูอ่ะ เอ้ย
แป๊บนึงนึงขอปรับภาพก่อนนะเดี๋ยว
มีน้ำอะไรไม่รู้ออกมาจากขวดชักโครก
ไหนกล่องตรงไหน
ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมึงข้างหลังมึง
มึงมันเป็น
อืม คล้องอะไรอะมึงคล้องอะไรอยากมีเรื่องหรืออยากท้องฮะอยากท้องหรืออยากมีเรื่องน้องสาว
เห็นกูไหม
กระโดดตีหัวกระโดดตีหัว
ดู
เฮ้ยโบนัส
ติดกล้อง
มัน empty ว่ะเอ้ยลื้อโถได้ด้วยไอ้เหี้ยโอ้โหเกมดี
เออขอ
เฮ้ย
โอ้ยหรือเหรอ
มีอะไรปะ
เนี่ยมีน้ำมีน้ำมีน้ำน้ำอะไรไม่รู้
ใช่เหรอ ไอ้สัส เฮ้ยโบนัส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 มึงเอานี่โบนัสมึงหยิบไปดิโบนัสมึงหยิบไปดิแล้วมึงลองตักน้ำชักโครกดิมันทำได้ปะถ้ามันกินได้มันก็ต้องไอ้นี้ได้เว้ย
ลองเอาไปดิ
ได้ปะ ถือขวดเปล่าก่อนถือขวดเปล่าแล้วก็ลองตักดูอะ มึงกดแถบดีส่งไป กด เออหยิบหยิบน้ำออกมาตรงช่องเข็มขัด กดถือ
ไม่ใช่
มึงลองกดถือดิ
ไหนขวดเปล่ามันไม่มีขวดเปล่าเลย
ดอกให้แล้วล่ะดอกให้แล้วที่มันเป็นลูกขวดเปล่าที่
ที่เก็บมาแล้วอ่ะ
มึงลองดูดีๆมันมีไอสัตว์มึงอะตาไม่ดีบนนะตาถั่วไอ้เหี้ย
กูต้องลงไปตี monster ข้างล่างวะไม่ต้องหรอก
เห็นปะ เห็นปะ เห็นป่ะ เฮ้ย
ไม่เก็บแล้วไม่มีวะ
ลองดูไอสัตว์ว่ามึงอะตาไม่เฮ้ยผี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นโรคอะไรมึงอะไอสัตว์มึงรู้จักท็อตกู้โลกเปล่าเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยผีตอแหลผีหรือนักแสดงตอแหลเก่งเหลือเกิน อืมหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล โอ้โหผีมันอึดมากวะ เฮ้ยโอ้โหดูผี
ไอ้กล้องขวดนี้เหรอกล้องขวดนี้เหรอ
เออ
แกไปท้าทายกันดีกว่าไป
นี่ซอมบี้หรือผีโยคะ
มันให้เราทำอะไรวะถ้ากดท้าทาย
สงสัยสงสัยสงสัยแบบสงสัยก่อนตายมันมีมันเป็นอาจารย์สอนโยคะแน่เลยเหี้ย
กำจัดศัตรูภายในสามสิบวิไฟกูไม่ได้เอาตัวน้ำแข็งมา
นี่ไงมึงถือขวดเปล่าดิวะนัท มึงถือขวดเปล่าดิ ลอง มึงยังไหนได้มึงลองกินเข้าไปก่อนมันเปิดฝาป่ะวะนัทถ้าขวดเปล่ามันจะเปิดฝาเว้ย
ได้
ใช่ไหมเลย
เนี่ยมึงลองตักน้ำดิ
จะทันไหมเนี่ยกูสามสิบวิ
เนี่ยมีป่ะ เนี่ยขวดเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
เออลองตัก
มึงนะ
มันทำไงวะ มันทำได้ป่ะมันตักไม่ได้เหรอ จบแล้วกูนึกว่ากูนึกว่ามันตักน้ำในนี้ได้ไง
จะมีลิฟต์เอามาด้วย มันจะเหมือนแบบสถานีตำรวจด้วยมันจะเป็น
แล้วมันก็ได้เป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยโบนัสสวนสวนยอมใจสวนยอมใจของคนใจร้ายของคนไม่รักดี ซอมบี้หรือนักแสดงตอนแหลเก่งเหลือเกินซอมบี้หรือนักแสดงเฮ้ยโบนัสสองคนมีผู้สาวขาเลาะมาขอจีบกู เออ มึงไม่หาแม่งเลยดอกฮะ แม่งชื่ออะไรวะขอรู้จักชื่อแบบอืมทีตีมันตีมัน
ทำไมกล่องที่ได้จากการท้าทายจะเป็นกล่องเงินตลอดเลยอะ
เออเอ้ยเอา วันนัทกูจะแตกแล้ววันนัทชิบหายแล้วกูจะแตกแล้ววันนัท กูได้เครื่องยนต์แทรกเตอร์มาหน่อยงั้นงั้น ไอ้โบนัสไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว
แต่
มีเฮ้ยโบนัสตรงนี้ของดีเข้าไปยังไงวะน่ะ ไม่มีเหรอ
การไปเดินไปหามึง
อ๋อชั้นบนชั้นบนชั้นบนหลังคาหลังคา ขึ้นยังไงวะ
มันจะมีรูนการ์ด
มันมีประตูอยู่
แป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ย
ตรงเนี้ยเหรอ
โบนัสจุกด้วยเหี้ยผีเต็มเลย
ไปไหน
โอ้โหไหนแม่มึงอะเสียงดังขนาดนี้บอกไหนนู่นโอ้โหสามตัวสามตัว จุกด้วยจุกด้วย อืม เออ อืมเฮ้ยตอแหลตอแหลพี่ซอมบี้ตอแหล ซอมบี้ซอมบี้นักแสดงอืม
กูเจอรุ่นกาดบ่อยมากเลยนะเว้ยกูจะบอกให้แต่ว่ากูไม่เคยคิดจะตีมึงเลยอะ
เป็นคูเอโยมเป็นโอ้โหมึงคิดว่ามึงแน่นะเหรอมึงคิดว่ามึงแน่นะเหรอ
ขอ
ผีชีวะไอ้สัส อืมลีออนเคนเนดีเฮ้ยโบนัสถอยโบนัสถอยมาโบนัสถอยมาตะกูเต็มเลย อืมอุ้ยอุ้ย มันตีหนูไม่จ๋า เออเล่นมันไอ้เหี้ยมองหน้าอย่างมีเรื่องไอ้สัตว์เฮ้ยตีดิตีดิไม่เอออย่าตีมันดิ เออโบนัสโบนัสใจเย็นโบนัสใจเย็นอืม อืมติดไฟติดไฟไฟร้อนไฟมันร้อนอืมร้อนไปถึงใจเธอร้อนแรงโอ้โหมันจุกได้ไงวะเนี่ยไอ้โบนัสไอ้สัตว์มึงเกินคนพี่ผีกระโดดด้วยไอ้เหี้ยจูออน ไอ้จูออน
ลีออน
จู อืมเรสเดนจูออน ที่ตีที่หัวมันดิตีที่หัวมันดิเออ มองหน้าหาแม่งเหรออีดอกฮะมึงฉีดวัคซีนยังฉีดวัคซีนยังทำไมไม่ฉีดเห็นไหมติดโควิดเลยไอ้โง่อืม
เดี๋ยวรายการไปโผล่ตรงนั้นได้ไงวะ
อืมตีเออจะมาสักกี่ตัวจะมาสักกี่ตัวมึงฉีดวัคซีนยังมึงฉีดวัคซีนยัง ไม่ฉีดวันนั้นมันวันนั้นมันฉีดวัคซีนวันนั้นมันฉีดวัคซีนมันจะตายแล้วมันฉีดวัคซีนเออ โอ้โหให้สิบกว่าให้สิบกว่าต้องวันนั้นนะให้สิบอะเราสองคนแบบไหวปะ คิดเลือดจะหมดหรอเลยสัส มีอะไรปะเฮ้ยสเต็ปสเต็ปมาดาวเหนือบัตรดาวเหนือเฮ้ยตอแหลตอแหล แสดงละครเหรอมึงอะแสดงละครเหรอมึงอะฮะ ตีตูดตีตูดตีตูดตูดแน่นดีไปปะวันนัดเข้าบ้านเถอะ
ห้องนี่ไง
อะไร
เนี่ยและตรงนี้คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยทางขึ้น
มันแตกเลยจังวะ
ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ดีมากดีมาก เฮ้ยโบนัสมันตู้เอาตู้เย็นเปิดไม่ได้โอ้โดนหลอก แล้วนึงนะ อ๋อแสดงว่าเราต้องทุบประตูนี้ไว้โบนัส
ประตูล็อก
ทุบดิทุบดิไอ้สัตว์ฉลาดดิ
ได้ตีรุนกาดได้อะไรนอกจากตังค์
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะน่าจะออกมาทางนี้ได้นะถ้าไม่ผิด เฮ้ยข้างในมีอะไรอ่ะ อุ้ยนะไอ้โบนัส เอามึงมาทำไมเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
มีทางขึ้นเหรอมีทางขึ้นเหรอ
ไม่ไม่มึงเข้ามาทางนี้ดิมึงเข้ามาทางขวาดิโง่ไอ้โบนัส
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เข้าทางขวา
ใครเห็นกูไหม
โอ้ยขวาตีตั้งนานนี่
โอ้ก
อ๋อแสดงว่าเราต้องทุบประตูนี้ไว้โบนัส
ประตูล็อก
ทุบดิทุบดิไอ้สัตว์ฉลาดดิทุบดิไอ้สัตว์ฉลาดดิ
ายมามาด่วนด่วนมาด่วนด่วนกูจะแตก
ทางนี้โบนัสโบนัส
เฮ้ย
เฮ้ยโบนัสทางนี้โบนัส เออ
ตายมันจะเล่นกูแล้ว
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยมึงเห็นมึงเห็นหน้าคนนั้นปะมันเหมือนโมนาลิซามึงว่าปะมันคือโมนาลิซาเวอร์ชันรีเมคเว้ย
กายมันจะวิ่งตามกูไหม
เออกูแม่งไหนเอ้ยตรงนี้มันไม่ได้วันนั้น
ไปช่วยด้วย
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้วันนั้นตรงนี้อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว
วิเตอร์อยู่ไหน
เห็นกูไหม
ขึ้นมาขึ้นมาน้องขึ้นมาน้องเบา
เห็นกูไหม
วันนั้นเราอยู่ตรงนี้นะวันนั้นว่าเราอยู่ตรงนี้นะเพื่อนอยู่ตรงนี้กันไหม
รับมือยากอย่างนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยมีนกกระยางแล้ววันนั้น
ทำไมอ่ะ
เชี่ยมีอุ้ยอุ้ยกูโดนนกกระยางกระจิก
นี่
กายวันนั้นกูโดนนกกระยางจิกวันนั้น
ไม่ได้เดินเดินเข้าไปสุดๆมาหรอเหรอ
วันนั้นอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอื้อกูแตก
นัดโอ้
ไอ้เชี่ยแม่งหลายคนเหลือเกินกูโดนลุมโทม มึงกูโดนวิชานกกระเรียน
เกิดวิ่งพัง
กูโดนวิชานกกระเรียน
ไอ้สัตว์กายทำไมมันเล่น
เออ
ขนาดนี้
มึงตายป่ะวันนั้นมึงตายป่ะมึงตายป่ะ กูตายเฮียไอ้กูเกิดเกิดหกหกร้อยเมตรเพื่อนหกร้อยเมตรวันนั้นไม่ต้องห่วงหกร้อยเมตร
โอ้โอ้แตกแล้วกูตาย ตายแล้วกาย
เราถึงกันเว้ย
ตี
จิตใจเราเชื่อมถึงกันอะไรก็เป็นไปได้